ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผม babaplay วันนี้ผมก็อยู่ในเกมเดิมครับนั่นคือ Dragon Raja ผมก็เล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้เลยจะเอาบรรยากาศของการ war มาให้ดู แต่ก่อนจะ war ผมจะบอกอะไรนิดนึงสำหรับเกม Dragon Raja หรือคนที่ชอบ pvp ต่อสู้ครับเกมนี้เวลาเราจะตีมอนของตัวระยะใกล้นะ ปัญหาของตัวระยะใกล้เกมนี้คือเขาจะไม่สามารถฟันลมได้ครับ ฟันลมคืออะไร ประมาณว่าเขาจะฟันเขาจะต้องเข้าไปถึงเป้าหมายก่อนเสมอ แล้วก็ออก skill สมมติ skill พวกเนี้ยของผมอะไอ้ดาบเนี่ยไอ้ Blade Master เนี่ยบาง skill มันมันเป็น skill ระยะใกล้ครับ คือเวลาผมจะฟันเนี่ยเหมือน skill ธรรมดา ผมต้องวิ่งอยู่แบบเนี้ยเข้าไปหาศัตรู และอาชีพ Blade Master เหมือนจะเป็นอาชีพเดียวที่มี skill ระยะใกล้ ส่วนใหญ่เลยอีก สาม อาชีพที่เหลือเขาตีไกลได้หมดครับเขาตีไกลแต่ Blade Master ก็ไม่ได้แปลว่าจะกากขี้เหร่นะ ถ้าเรา set skill เป็น และก็ Blade Master เป็นอาชีพเดียวที่มี skill ให้เซตเยอะมาก เดี๋ยวผมกดหน้า skill ให้ดูครับเนี่ยคือ Blade Master เขาจะมี skill sup ที่เยอะมาก และถ้าเราตั้งให้มันถูกต้อง เราจะสามารถสู้กับตัวที่อยู่ระยะไกลได้ แต่ถ้าเราตั้งไม่ถูกต้อง เราจะวิ่งประมาณนี้เวลาเราจะตีอะไรตัวระยะใกล้เราจะวิ่งเข้าประมาณนี้แล้วระหว่างที่เราวิ่งไปหาเขาอย่างเช่นปืน หรือว่าจะเป็น assassin หรือว่าจะเป็นตัว heal เขาจะยิงเราเรื่อยๆครับคือตอดตอดแล้วเขาก็จะ blink หนีตอดตอดเขาวิ่งหนีเราจะไม่ทันได้ทำ damage ครับแต่ถ้าเรา set skill ตรงนี้ ให้มันถูกต้องเนี่ยไอ้นี้สายนี้สายนี้สายเนี่ยเราจะเข้าไปทำ damage ได้ต่อเนื่อง แล้วก็สามารถที่จะสู้กับอาชีพพวกนั้นได้สบายครับเพราะว่าอาชีพอื่นเขาจะไม่มี skill set ย่อยนะเท่าที่ผมไปลองมาทุกอาชีพแล้วแล้วก็อนาคตผมจะทำคลิปเขาเรียกว่าอธิบายหรือว่าสำหรับเรียนรู้ skill ของอาชีพต่างๆ ให้กับคนที่เล่นเกมนี้ได้กด skill สนุกขึ้น pvp หนึ่งหนึ่งเกมนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาเปิดช่วงเวลาไหน เพราะผมก็ยังไม่ได้เข้าที่ผมได้ไปเล่น pvp ก็มีแค่ระบบ War เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศให้ดูหลังจากเนี่ยเดี๋ยวผมลองจะออก skill ให้ดูนะแบบคร่าวๆสำหรับคนที่เล่น Blade Master แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครเรามันมันเดินตลอดเลยคือผมพยายามเซตแล้วครับพยายามเข้าไปตั้งค่าแล้วก็หาวิธีต่อสู้แล้วว่าจะเซตยังไงไอ้นี่คือเลือกเป้าหมายไอ้นี่คือไม่เปลี่ยนนี่คือประมาณว่าเราล็อกใครมันก็ตามฆ่าคนนั้นครับถ้าเอาตรงนี้คือมันจะตีคนที่ใกล้ที่สุดเป้าหมายตรงหน้า ส่วนเนี่ยเลนล็อกเป้าเลนไม่ล็อกเป้าเนี่ยผมพยายามเลือกไม่ล็อกเป้าแล้วมันเวลาจะออก skill มันก็จะเดินเข้าไปตีศัตรูครับผมกดออกก็ไม่ได้เนี่ยเวลาผมจะออก skill เห็นไหมผมจะออก skill มันจะเดินเข้าไปครับถ้าบางเกมผมสามารถที่จะฟันลมตรงนี้ได้ครับแต่เนี่ยไม่ได้พอมันเห็นศัตรูมันจะเริ่มมันจะเริ่มจะเข้าไปตีอ่าสมมติผมออกหายมังกรนี้นะอ่าออกหาศัตรูอ่าเนี่ยไม่มีมังกรนะเนี่ยผมจะฟันลมได้ไหมนี่คือที่ผมเรียกว่าฟันลม เพราะว่ามันเป็นความเคยชินของผมครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มปรับตัวได้แล้วแล้วก็ทำให้ pvp สนุกขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูบรรยากาศใน war ครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมตีมังกรให้ดูว่าว่า Blade Master ตีมังกรเลเวลสิบห้ายังไงครับมานี่คือ skill เบื้องต้น Blade Master เอ่อแต่ละ skill มันมีหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวนะ ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้ง่ายๆ สบายๆ แต่พอเล่นเข้าจริง มันมี combo ของอ่าสายเลือดเข้ามาว่าเราจะเซตอะไร มันมันสามารถเซตได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเซตได้เข้าไปอีกสาม sub skill ครับเลือกให้ตรงด้วยว่าเราจะเล่นสายไหนยังไง มันจะมีวาจาที่เอาไว้สำหรับขัดศัตรูเป็น combo อารมณ์เหมือนเป็น skill เสริมอีกเยอะ ส่วนแผนนี้ก็จะเป็นการจัด skill ว่าเวลาเราลงดันเราใช้อันไหน <laughs> เวลาเรา pvp เราใช้ไหน อันนี้ผมเรียกลงดันนะลงดันไอสัตว์เพราะว่าผมเซ็งมากกับการลงดันแล้วมันกดแผนไม่ทันผมเลยตั้งว่าลงดันไอสัตว์แต่ว่ามันจะมีเรื่องของเออเขาเรียกว่า buff ของชุดอีกคือมันเยอะมากเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ติดตั้งเนี่ยมันจะมี buff ของชุดตรงนี้ภาษามังกรที่มันต้องได้จากชุดที่มันเขาเรียกว่ามีมี buff พิเศษ แล้วมันจะมีการบวก status passive อะไรบางอย่างครับ ที่มันวุ่นวายเข้าไปอีก มันทำให้หลาย ๆ อย่างมันดูแบบมีความแบบแตกต่างเยอะเวลาสู้กับคนที่หลากหลาย แล้วก็อีกสำคัญเกมนี้คือดูพลังเพื่อนไม่ได้นะตอนนี้นะ เวลาเราตีใครท้าใครเราจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งพลังเท่าไหร่ เราจะดูได้แค่เวลที่ใกล้ ๆ เคียงกัน แต่มันสามารถท้าดวลได้ สมมติผมไปเจอใครใช่ไหมผมก็ไปกดที่คนนั้นแล้วก็ขอดวลเขาได้ก็คือแบบ pvp เล่น ๆ แต่โหมด Arena หนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามาหรือยังหรือว่าผมไม่มีเวลามาเล่นหรือเข้ามาไม่ตรงเวลาก็ไม่รู้แต่ถ้ามีโอกาสผมจะทำคลิปให้ดูว่า pvp หนึ่งหนึ่งเป็นยังไงอ่ะโอเค พูดเยอะแล้วเดี๋ยวผมตีมังกรให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการ war นะครับไปตีมังกรให้ดูก่อน ออกด้วย skill นี้ ส่วนการอธิบาย skill เดี๋ยวผมค่อยบอกนะว่าทำไมผมต้องออก skill นี้ใช้ skill นี้ทำไมอะไรประมาณนี้ครับมันมีเหตุผลของมันครับมันมี combo ของมันพื้นฐานอยู่ครับเออนะเนี่ยผมจะชาร์จได้ด้วยนะ แต่ผม skill เบ็ดม้ามันชาร์จได้ครับชาร์จชาร์จแล้วก็ง้างฟาดครับบุมบุมมังกรนี่ผมล่าคนเดียวได้ครับ มันตีเบา มันเป็นมังกรไก่ครับเนี่ยเห็นไหมมัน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 ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเวลน้อยครับอ่ะเรา blink blink ชนมังกรก็ไม่ได้นะเห็นไหมเมื่อกี้ผมจะชนมังกรออกมาแล้วมันแบบติดตัวมังกรนะครับ มันไม่ทะลุตัวมังกรนะอันนี้เบสมาเขาจะตีใกล้ครับเห็นไหมพอผมออกไกลแล้วผมจะตีใช่ไหมเขาจะเดินเข้าไปหาศัตรูครับ คือมันจะเป็นจังหวะที่ ตัวไกลจะได้เปรียบถ้าใน war หรือ arena นะ แต่ว่ามันมีวิธีในการสู้ครับ ถ้าคนที่แบบ set skill ดีๆ combo เป็นคือสู้ตัวไกลได้สบายครับ ใช้คำว่าได้สบายเลย ตอนแรกผมคิดว่าแบบอาจจะเป็นอาชีพที่ไก่ที่สุดเบดมาร์แต่พอเล่นเข้าจริงแล้วไม่ไก่นะครับเบดมาร์เบดมาร์นี่คือของจริงก็ว่าได้ครับ เพราะว่า skill หลากหลายมากเซตได้แบบจะเปิดตัวไกล เปิดตัวใกล้ แถมเป็นอาชีพที่มีทั้ง buff หลบ อาชีพที่มี buff damage ป้องกันอีก คือครบเครื่องจริงๆนะอาชีพนี้ แต่ว่าอย่างนั้นแหละอาชีพอื่นเขาก็มีข้อดี แต่ผมไม่ได้เล่นจริงจังเลยอธิบายไม่ได้ แต่ผมไปลองเล่นมาหมดแล้ว แล้วก็อนาคตจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ ติดตามไว้สำหรับใครที่อยากกด skill สนุกสนุกเล่นมันๆกับเกม Dragon Raja เดี๋ยวผมทำ skill วิธี combo ให้ดูแบบมันสะใจเลย pvp หนึ่งหนึ่งนี่มันเลยไม่ยืนงง หรือว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่ต่อเนื่องครับ ผมจะทำ combo ที่ต่อเนื่องให้ดู แล้วก็ pvp ให้ดูด้วยเดี๋ยวจะ pvp กับคนในกิลให้ดูครับ ประมาณว่าแบบซ้อมให้ดูด้วยจะได้เห็นภาพด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ war ครับ นี่ผมตีมังกรจบไปแล้วตายไปแล้ว โอเค ไปดูบรรยากาศ war ครับไป P ข้ามเซิร์ฟใช่ pvp มาอันเดิม ใช่ไหม อันเดิมก็คือวันอิสระ ไปเพื่อนนำเลยเขาไปไหนกันครับ คนนี้ไม่คนนี้แก้ผ้าน่าจะโหดผมตามคนโหดก่อนดีกว่า คานูโนะเนี่ยเขาโหดหรือเปล่า ตามคนโหดครับ เขาบวกกันตรงกลางว่ะไอ้นี่น่าจะมาเอาแต้มเดี๋ยวผมต้อง ไซส์มาด้านขวาก่อน เฮ้ยด้านซ้าย ไปละ จู่โจมด้านซ้ายฮะ
<chuckles> จู่โจมด้านซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยอย่าเข้าไปแหลมโอ้โหเบนมาร์คนนั้นแม่งกล้าหาญวะ เดี๋ยว กูกดกูกดบัฟก่อนนะ ยังไงปืนแหลมเข้ามาเหรอปืนแหลมเข้ามาเหรอ ปืนแหลมเข้ามาเหรอตีสิตีสิทำไมกูอยู่นิ่งๆวะเออเนี่ยตีตีปืนแหลมเข้ามาเหรอปืนเขาแหลมเข้ามาหรือเปล่าตายปืนปืนตายปืนปืนเด้งไปนู้น กดบัฟให้ปืนก่อน พวกกันต้องเอาบัฟไปก่อนปืนตายตายตายหนึ่งไม่รู้ใครแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวแหลมๆก่อนเนี่ย ตัวแบบนี้ผมชอบมันตายสองโอ้โหแรงแรงแรงอ่ะตัวนี้อีก เดี๋ยวมีใครตีกูบ้างไหมไม่มีไหมมีไหมสักหน่อยไม่มี ทำไมเขาไม่ตีผมครับผมก็ตีนะถ้างั้นอะถ้าไม่ตีผมอะอืมอืมอืมตาย ตายดิตายหนึ่งอ่ะตายหนึ่งแล้วอ่ะตัวนี้ตรงนี้แหลมแหลมแหลมตรงนี้น่าเข้าไปมากเฮ้ยมีคนแหลมเข้ามาเขาของจริง top เซิร์ฟหรือเปล่าวะเขาบอกไม่กลัวเว้ย แหลมเข้ามา top เซิร์ฟลุมดิเพื่อนจังหวะนี้ต้องจัดแล้ว top เซิร์ฟแหลมเข้ามาคิวด้วย เอาแล้ว top เซิร์ฟแหลมคิตตี้ คิตตี้ top เซิร์ฟยังไงคิตตี้ยังไงคิตตี้เบดมาร์ number one เจอกันฮะ top เซิร์ฟเจอกับที่โหลของเซิร์ฟยังไง top เซิร์ฟถอยแล้วตอนนี้ top เซิร์ฟยังไง top เซิร์ฟ top เซิร์ฟถอยแล้วผมเอาคิตตี้ตีมาคิตตี้ไม่ตีคิตตี้ตีสิเออคิตตี้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละคิตตี้ คิตตี้อย่างนั้นแหละเป็นลูกเป็ดอะคิตตี้ตายคิตตี้
อ๋อแอร์มาแล้ว
คิตตี้ตายเดี๋ยวกลางโดม แป๊บนึงแป๊บนึงคิตตี้ไปไหนวะคิตตี้ตายหรือยังวะ แป๊บนึงแป๊บนึงตีมาใครก็ได้สักคนแหลมกูหน่อยไม่มีไม่มีผมเข้าไปแหลมนะ แจกความสดชื่นแป๊บนึงอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปปั่นเข้าไปกระโดดฟาด เออต้องมีสักคนตรงนี้เข้าไปปั่นดีกว่าปั่นปั่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแรงโดนแรง อ่ะโอ้ยโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวโล่ก่อนตีกูสักคนนี่ไม่มีใครตีอีกละ นะ อ่ะ บัฟคีก่อนยัดยังไงตรงนี้ตรงนี้ต้องมีคนตายตรงนี้ต้องมีคนตายตรงนี้ต้องมีคนตายยืนแบบนี้ต้องมีคนตาย เออหนีออกมาตายตายหนึ่งเออตายหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไอ้ปืนเนี่ย ปืนนี้เขาบอกว่าโหดสุดในเซิร์ฟละยังไงมา หนีดิหนีดิ วิ่งเร็วมากปืน แต่พี่เร็วกว่าเพราะพี่ไปฝึกมาจากหัวซาน ยังไงยังไง
คนละเกม
ยังไง ยังไงอืมยังไงเอาเอาแหลมมาแหลมแหลมแหลม แหลม แหลม กันก่อน คุณแอนเข้าดิสมาแล้วเหรอ
ใช่เข้าแล้วออกไปแล้ว
อ้าว ปวดอพักตีไปหลบไป อ่ะ ตีแหลมยัด ยัดอันนี้แหลมมาตายสอง นะมีใครแหลมมาอีกมีคนนี้ครับ คิมดายุนทไว้แหลมแหลมเอาตัวนี้ก็ได้ปะเออเออเออ เอาเอาตัวนี้ก็ได้วิ่งไปหาใครเนี่ยเจอพี่ดีกว่า วิ่งไปหาใครวิ่งไปหาใครคิม ฟันฟัน ตีไปดิตีไม่ตีเอ้ยเขา เขาบัฟอะไรเนี่ยโอ้โหโอเคเขาจะหนึ่งหนึ่งกับผมว่ะ ได้ได้อยู่นะหนึ่งหนึ่งได้อยู่นะหนึ่งหนึ่งได้อยู่นะหาคนหนึ่งหนึ่งพอดีเนี่ย รู้สึกว่าตีมันมั่วจังครับหาคนหนึ่งหนึ่งคนนี้เนี่ยเออเออเออ เออบัฟคีก่อนอ่า บัฟคีแล้วเข้าไปครับเออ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 หาคนหนึ่งหนึ่งเอายืนนิ่งแบบนี้ก็ตายนะบอทหรือเปล่าวะ ยืนนิ่งแบบนี้ก็ตายนะ ฟาดมาทางนี้ ตายนะตายนะเอาบอกก่อนนะยืนนิ่งๆแบบนี้ต่อให้หรือเปล่าเนี่ยตายไปหามาอีกคนนึงละ ไปไหนแล้ววะ หาคนแหลมๆก่อนนี่คนนี้แหลมนี่ละ เฮ้ยเอาตัวนี้อุ้ยมันมันบุกเข้ามามันบุกเข้ามา บุกเข้ามาเอาตัวนี้ดีกว่าอืมอืมอืมเบนมาร์บุกเข้ามาเว้ยสองตัวนี้บุกเข้ามาเหรอ บุกเข้ามาเหรอบุกเข้ามาอุ้ย stun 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 โอ้ย stun ยาวกลางโดมยังไง พับคีก่อนเออแล้วก็เข้าไปสองสองหนึ่งตอนนี้ สามหนึ่งละตอนนี้สามหนึ่งละสามหนึ่งละสามหนึ่งละจะสู้ได้ไหมครับสามหนึ่งครับตี สามหนึ่งครับบัฟฟาดตรงนี้ก่อน สามหนึ่งละ สามหนึ่งละ ยังไง ยังไงสามหนึ่งเอาตายหนึ่งตัวแล้วอืมฟาดฟาดฟาด ตายสองตายสองตายสอง เดี๋ยวหนีหนีมาบลิงเข้าไปอืมตายสองขึ้นขึ้นหลบจังครับตายหนึ่งแล้ว เอาแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหนีหนีหนีเมื่อกี้สามหนึ่งทำไมมึงไม่ลุมวะมึงแบบลูกลูกผู้ชายตัวจริงใช่ไหม มาไม่ลุมได้เอามาหนึ่งหนึ่งก็ได้ เนี่ยชอบหนึ่งหนึ่งยังไงตายแน่นอนนินจากลับบ้านเก่าเนี่ยมีคนมาลาด ไงต่อวะ เอ๊ะ หนีก่อน ไม่มีตัวแหลมเลยเอาคนนี้ก็ได้น้องน้องน้องปืนปืนแหลมปืนแหลม ปืนแหลมเออปืนเขาบอกว่าโหดสุดในเซิร์ฟ ยังไงปืนโหดสุดในเซิร์ฟยังไงหน้าสั่นไปดิปั่นปัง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 หน้าสั่นไปดิโหดสุดในเซิร์ฟ
ดูเรื่อง
อ่ะกัน กันตีตีตี ออกมาก่อนออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายอย่าลุ่มอย่าลุ่มอย่าลุ่มมึงกี่ตัววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายเบนมาร์มาอุ้ยตายตายยับยับอุ้ยกูเหลืออยู่ในวิญญาณ วิญญาณวิญญาณเอาน้องก่อนนะครับอยู่ในวิญญาณ อยู่ในวิญญาณแต่ตัวไหนแหลมๆจะตายวะเอานี้ก่อน อุ้ย ยังไงยังไงยังไงต้องตายก่อนที่จะตายตายแล้ว
ตายก่อนที่จะตายเอ๊ะ คืออะไร
วิ่งไป พุ่งไป เอาตัวที่แหลมมาหน้าบ้านนี่พวกนี้มันเปรี้ยวตีนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เปรี้ยวตีนใช่ไหมแหลมใช่ไหม แหลมใช่ไหม แหลมใช่ไหมโอ้ยแล้วไปไกลทำไมเนี่ยอ๋อนี่ไงมันอยู่ใกล้ๆน้องโอ้ย stun น้อง stun เดี๋ยวขอ buff คีก่อน buff คีก่อนน้อง buff คีก่อนน้องเขาโหดเว้ย น้องเขาโหดครับฟาดไปดิปุ่มปุ่มปุ่มน้องตายกลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่าหนึ่งกลับบ้านเก่าหนึ่งตัวแล้ว เอาไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งฟาดฟาดโอ้โหลืม buff คีลืม buff damage โอ้โหหนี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 เก่งหนีเก่ง หนีเก่ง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  วัด เอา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 มา หนีเก่งหนีเก่งโอ้ย ไอ้ เออ เออ เอาพุ่งก็ได้เอาหนีแบบหนีหนีเลยหนีเลย หนีเลยหนีเลยเอาหนีไปถึงหน้าบ้านมึงเลยเอาเอาตาย ตายหน้าบ้านนี่แหละเอา เอาโอ้โหโอ้โหกูโดนโอ้โหแดงเยอะเกินแดงเยอะเกินกลางโดมหนีหนีหนีแดงเยอะเกินถอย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 ครึ่งหลอดยาวยาวยาวบลิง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  วิ่งวิ่งจับกูปล่อยให้กูไปเถอะบลิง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 
วิ่งแบบดิจิตอลอ่ะ
บิงบิงโอ้ยมึงจับกูลากมาโอ้ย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 บิงช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูจะบิงหนีไม่ได้เนี่ยโอ้โหโดนโดนสี่ตัวห้าตัวตาย what the fuck แม่ง
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น
โอ้โหแดงโคตรเยอะเลย เข้าไปกดโล่อะเข้าไปกดในนั้นอ่ะเพื่อนนี่ได้บัมมา มันห้าวใช่ไหมเมื่อกี้แหลมเข้าไปบ้านมันแป๊บเดียวแม่งเละเทะเลย แค่ตัวเดียวเองนะมันเอาทั้งบ้านมาตีผมอ่ะบ้าหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวบัฟขี้ก่อนอ่ะเอาตัวแหลมๆก่อน เออตัวปืนนี้ก็ได้ครับเออปืนนี้แหลมแหลมมาอืมอืมอืม อืมตายไปดิปืนเออ เออเออกันเกาะครับฟาดฟาดกันบ้าโอ้โหลุมกูอีกแล้วลุมกูอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหลุมกูอีกแล้วเอากลางโดมก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้แหลมแหลมมาตัวนี้ เอาเอาสองคนนี้ก็ได้อะเอาตัวนี้ก็ได้อะ อ่ะมานี่มาอืมสองหนึ่งครับให้น้ำแข็งครับแจกความสดใสหนีก่อน ยังไงยังไงกันเหรอกันเหรอโอ้ยกระเด็นไม่เห็นอะไรเลยบิงออกมาเดี๋ยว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 ออกมาก่อนออกมาก่อนอย่านอนอย่านอนอย่านอนไม่ง่วงอ่ะ buff คี buff คีแล้วเอ้ยไม่ใช่ buff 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 หลบ buff เอ จี ไอ ยังไงเมื่อกี้โหดใช่ไหมเมื่อกี้โหดใช่ไหมเมื่อกี้โหดใช่ไหมพี่ buff เอ จี ไอ แล้วหึ หึยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้รุนแรงโอ้โหสามตัวสามตัวตอนแรกหนึ่งหนึ่งสามตัวตอนนี้ buff คีก่อนโอเค เข้ามาเข้ามาอืมเอาตัวนี้ก่อนโอ้โหลุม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 เก่งลุมเก่งลุมเก่งลุมเก่งโอ้โหสี่ตัวเดี๋ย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 ว อยู่ที่กูสี่ตัวนี่นะเฮ้ยพวกมึงพวกมึงก็เก่งเกินพวกมึงแบบไม่คิดจะแบบไปตีคนอื่นเลยเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูแข็งนานยังวะเดี๋ยวลากแม่งดีกว่าลากแม่งดีกว่าลากมันสี่ตัวให้เพื่อนกูไปกดกดโล่ดีกว่าให้เพื่อนกูไปกดเสาโอ้โหโอ้ยลุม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 กู blink กู blink กูกลางโดมก่อนเพิ่มเพิ่มลดป้องกันกู blink เอาเอาพวกมึงเอาแข็ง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 อ่าลากมาลากมายังไงยังไงกูไม่ใช่ลากกูลากมาเพื่อจะฆ่าพวกมึงทุกตัวครับหืมหืมหืมไม่ได้หนีนะไม่ได้หนีนะอย่าเข้าใจผิดนะพี่ไม่ได้หนีนะพี่ไม่ได้หนีนะพี่ไม่ได้หนีนะเนี่ยโอ้โหพี่อยู่ในท่าพี่อยู่ในท่าวิญญาณนะพี่ไม่ได้หนีนะพี่ไม่ได้หนีนะตายหมู่นะตรงนี้นะพี่ไม่ได้หนีนะพี่ไม่ได้หนีนะตรงนี้พี่ไม่ได้หนีนะไหนวะกูนอนใช่ไหมเนี่ยกูเป็นลูกไก่ what the fuck โอ้โหตายก่อน
เป็นลูกไก่ เป็นลูกไก่ก็
ลูกไก่ ลูกไก่สีเหลืองไง
อ๋อที่มันกลมๆ
ใช่
อยู่ดีไม่รู้ไม่รู้ skill ใคร
มันอยู่ทางนี้มันตามผมตั้งห้าตัวบ้าไปแล้วอ๋อนี่พวกมึงอยู่นี่พวกมึงอยู่นี่มึงพวกมึงฆ่ากูพวกมึงแบบเลือดแหลมๆอันนี้กูชอบกูชอบเลือดแหลมๆเนี่ยอืมชอบเลือดแหลมๆเนี่ยกูชอบชอบคิวคิวตายห่าหมดอ่ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอ้ยมีตัวโหดเว้ยมีตัวโหดอุ้ยเลือดแบบนี้ชอบเลือดแบบนี้ชอบ buff buff damage buff damage อือหืออือหืออือหือเลือดแบบนี้ชอบกันก่อนตีมาตีมาสักคนโอ้โหไม่มีใครตีมาฟาดฟาดคนนี้ก็ได้อืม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 เลือดแบบนี้ชอบเลือดแบบนี้ชอบอืมอืมพุ่งไปพุ่งทะยานฟ้าไปเลยทะยานฟ้าแมกนัมเอาแหลมเอาลัดคิวเพื่อนก่อนจะคิวเพื่อนจะคิวเอาตัวนี้เอาตัวนี้เออคิวเพื่อนแย่งคิวแย่งคิวได้ไหมแม่งไม่ได้กู what the fuck ไปละแจกความสดชื่นก่อนอะแข็งไปแข็งไป
คนดู
แข็งไปฟาดฟาดสองตัวนี้น่าจะโหด top เซิร์ฟยังไงเชื่อหัวกิ้วเหรออ๋อหัวกิ้วหัวกิ้วหัวกิ้วมาเดี๋ยวตีกับปืนก่อนครับยังไงปืนคนเดียวเหรอไม่หนีนะไม่หนีนี่นับถือใจเลยฮะไม่หนีนะไม่หนีนะ buff damage นะไม่หนีนะไม่หนีนะไม่หนีนะ buff damage นะเอานอนนอนนอนไม่หนีนะไม่หนีนะกลางโดมสู้นะเอากันกันกันเอากันโอ้โห what the fuck ได้ที่สิบสี่โอ้โหรอบนี้ห่างไกลห่างไกล
หนัก
damage มากฆ่ากี่ตัวเนี่ยฆ่าแปดเองรู้สึกจะฆ่าฆ่าเยอะกว่าที่หนึ่งของเซิร์ฟนี้อีกนะแต่ว่านั่นแหละ
เออ
damage เหมือนมันจะไม่เยอะมาก
อืม